ทำไปจุดเกิดไปให้แล้ว
เกิดแม่งมันปักมาแล้ว ทำไมมันว่ามีคนตรงนี้แต่มีวะเฮ้ย
นอนอยู่หรือเปล่า
มันนอนแล้วทำไมเมื่อกี้ยิงไม่ถูก
อะไรวะ
แปลกๆไม่ใช่จุดเกิดกูปักแล้วมันบั๊กอ่ะมันหายไปเลยอ่ะ
ทำไมมันหายวะผมก็หาย
เฮ้ยเชี่ย กูวิ่งชนรถอีกแล้วอ่ะ
อะไรวะไปด้วย
ปล่อยว่าจะกินข้าวก่อน
ส่งหน่อยไปส่งหน่อย
มั่นใจนะว่าจะไปด้วย เห็นซากเห็นซากคันที่แล้วไหมเนี่ย
ไม่ไม่แค่แค่แค่ไปส่ง แค่พาไปลงหน่อยเฮ้ยเอาแล้วล่ะยิงมันเออเอาเอาเอา
ไอเออเออไอฟัด
มีข้างล่างข้างล่างเออเอาเอา
ตายตายตายธนาคารเคลียร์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 
อืมอืมไอฟัดมั่งมา
มาได้หมดจะได้ลง
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว
กูลงเลยดีกว่า
ถอยก่อนถอยก่อนโอ้ย เออมันมีคนยิงอยู่ข้างบนด้วยว่ะ เฮ้ยรถมัน
โอ้รถถัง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 
ไอ้เหี้ยกู reload อยู่ เออ
โอ้มันเห็นนี่
มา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 ตามมาหน่อย รถถังมาแล้ว ไอ้เหี้ยประชิดอันนี้เขาเรียกว่าประชิด เอาว่ะไอ้เหี้ยรถนี้มันก็มันเหมือนกันนะเว้ย เออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอา
เอาเว้ย
โอ้โห
โอ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลงหมดเหรอ
แตก เฮ้ยมันไม่ใช่คันนี้เลย
ไม่ใช่ อันนี้มันรถถังธรรมดา
อีโอ้กูเอ้าไม่ทันเลยเนี่ย
ไม่ดีเอ้า
เฮ้ยทัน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  <laughs> กูขับดีกว่า
ไม่ทัน ไม่ได้โอ้
กูนึกว่ากูไม่ได้ขับ
อ๋อกูแต่ง
ตามมาตามมา
จอโตดจอโตด
ตามมาเลย
กูก็สาแตกไปอยู่ใครพักวอร์ตะกาแตกไปอยู่ด้วยเฮ้ย
<laughs> เอบาแม่งเท่จริง อืม
นี่มันเป็นสงครามอะไรนาโต้กับรัสเซียใช่ไหม
อืม ไม่ใช่หรอ
เป็นของอเมริกาเอบาบอะ
อืม เฮ้ยควัน
ไม่ไม่ถ้าถ้าหมายถึงตามเนื้อเรื่องอะ ดูแล้ว
ตามไปเรื่องคือ
ไปเรื่องของจริง
ไม่ฝั่งตรงข้ามน่าเป็นของรัสเซียปะ
<laughs> แบบก็รุ่นเดียวกันนั่นแหละ รุ่นเดียวกันเหมือนกันเลย
อืม อืมโอ้ยเอ้ย <laughs> ยิงมันไม่ตายวะ เฮ้ยมันทิ้งรถมันทิ้งรถ โอ้โหแม่งทิ้งของหลวงไอ้พวกนี้
ไป
เฮ้ยแต่ที่รถเหรอไปอยากขโมยแม่งเนาะ
พังแล้วพังมาแล้ว
เออว่าจะวิ่งไปขโมยอะไร โอ้ทำทำไม
วันนั้นรถผ่าสามคันหน้าเขาของกูว่าไอ้อย่างโก
เออเป็นปุ๋ย
เข้าเข้าสี่เลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ไหน ถอยมาถอยมาแล้วจอดเฉยๆดิเอ้ยบักบัก
ดู โอ้โอ้โห หลัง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 
ถอยมาจอดเฉยๆเดี๋ยวขึ้นไปซ่อมให้อยู่เฉยอยู่เฉย
มันมีคนอยู่ตรงเนี้ย
ปีนขึ้นไม่ได้เออ เดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งไป
อ้าว
อย่าหันหลังให้นะ
เออ
โอ้รถโอ้รถถังรถถังตรงซีใช่ไหม
ซ่อมให้
เฮ้ยกูกำลังมา
โอ้ยใครอยู่วะ
เออ โอ้ยเหี้ยกองกองแม่งบั๊ก
ไปไปซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ไอจีเดียตามหลังเพียบเลยไป
โอ้ยแม่งพาไปตายตีกู
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เออ รถถังมันมาเว้ยเดี๋ยว
เอ้ย
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
กลัวหน่อยก็ได้กลัวก็ได้ กลัวหน่อยก็ได้ใจเย็น
เออ ถอยก่อนรถถังมันพังแล้ว
เออซ่อมอยู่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 
ไอ้เหี้ยกระสุนจะหมดว่ะเดี๋ยวมา no ammo
ไปลองดูฟีโฟนะคุณพิยาเข้ามาเนี่ย
ว่าแล้ว
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง โอ้ยเกือบตายกู
ว้าว
เฮ้ย กูบอกมันไม่อยู่ข้างหลัง
ทำไงได้เรา
โอ้ไม่ save engineer เลย
เห็นเห็นมันอยู่แต่ว่ามันจะมีคนเห็นเว้ย
เอ้ยจอดจอดจอดเฉยก่อนจอดเฉยก่อนจะขึ้นหลังให้
อ่า เชื่อไม่ได้ไม่ได้ข้างหลังมา
งั้นถอยไปก่อนถอยไปก่อน
โอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยว ทำไมยิงมันไม่ตายวะ
รถถังเหรอ
ทดลองขับฮอดีไหมวะเนี่ย
เฮ้ย คิดภาพไม่ทันภาพออกเลยเห็นภาพเลยวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอยากโอ้ยอยากมีประสบการณ์วะ
มันมันเออมันมีมันมีไอไอคลิปที่มันเล่นฮอ ที่เล่นเสา engineer แล้วเราขึ้นเราไปซ่อมบนเขาอะเอ้ยเฟี้ยวอยู่ผมเล่นอะผมเห็นอะ
เออ เฮ้ยกูจะวิ่งไปเอาฮอเว้ย
ไปดิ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 
มามามา
เอ้าเครื่องบินเจ็ตกูไปแล้ว
เอากูอยู่ตำแหน่งเลยเอากูอยู่ตำแหน่งปืนใครขับอ่ะ
ไป
ใครขับวะ
คุณน่ะขับไม่ใช่เหรอ
คุณขับเหรอ
คุณนะครับ
ไม่ใช่
ใครขับไปเหี้ย
ผมขับเหรอ
ผมขับ
เอาเอาเอาฮอฮอ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยฮอฮอ
ไม่ผมไม่ได้ขับ
ผมขับผมขับอยู่
เอาทำไมหอบินเจ็ตไม่ได้อ่ะ
ใช่เหรอเออเอา
เอ้า
เอา
ไอ้เหี้ยมาดับ
เดี๋ยวสรุปใครขับ อะไร
ไม่รู้ ขึ้นเลขสามขับไม่ได้เหรอหรือไม่เคยผมขับวะ
คุณครับผมไม่อยู่ตำแหน่งปืน
ทำไมทำไมเครื่องบินเจ็ตคุณเครื่องบินเจ็ตไม่ได้อ่ะ ทำไมไม่ขับมาวะ
เออ โอ้โห กูอาจจะลองแบบเอาไปขับแล้วก็ไปบินที่อื่นก่อนแล้วไปหัดก่อน
เออบินไปหลังเขาดิไปขับฝึกเขาดิไอ้เหี้ย
เออกูไปฝึกขับก่อน เดี๋ยวลองเอาฮอกันเออมาเนี่ยขับของแท้เนี่ย
โอเคไป
บินขึ้นไงวะ
โอ้ยรถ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 
เอ้ยขับว่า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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 มันเดินได้ไง
เฮ้ยรถถังฟรีสปอร์ต
โอ้ยเชี่ยขับอย่างยากฟัด
ครับ
เอ้ยมันมันต้องไปตั้งปุ่มก่อน
เดี๋ยวนะ กูขอลงก่อนได้ไหม
เอ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นนิ่งไว้อยู่นิ่งไว้อยู่เออนิ่งไว้
เฮ้ย
เอ้ยจะลงโจทย์ยังยากเลย
มันโดนล็อกโดนล็อก
เฮ้ยปล่อยแฟนไงวะ
โอ้
มันมันมันล็อกไปไม่ได้ยิงมันล็อกเฉย
เอาเหรอ
ต้อง incoming ก่อน
เดี๋ยวโอ้กูจอดแป๊บนึง ขอตั้งสติก่อน
ไปเอามันมี missile มาแล้วไอ้เหี้ย
ไป
เดี๋ยวเขาเมื่อไหร่จะบินอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบินดีดีบินดีเอ้ยเอ้ยเอ้ย
<laughs>
มึงมั่นใจเต้มึงจะไปกูเนี่ย
เอ้ยไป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 
เออ
ไปไป เฮ้ยพี่กลับกลับคอมแบทเอ้ยมันออกออกไอเดีย
ใช่เหรอ
โอ้
มันออกคนเดียวเราอยู่ได้ ออกไปไม่ได้
คนในเครื่องอะอยู่ได้
โอ้ยเชี่ยเชี่ย
ไอสัตว์ไอสัตว์มาดิมาดิมาดิ
ให้ภูเขาภูเขาภูเขา
เออเฮ้ยยังไงพวกมันเนี่ย
เอ้ยเอ้ยไปความไปพันไปกลางเอาใครเคิร์ฟเป็นเจ็ดฮะเอ้ยเอ้ยกูตกไอ้เหี้ยอ๋อไอ้เหี้ยกูตก
เออเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ โอ้สไลด์เหี้ย
โอ้โห
โอ้
กดกดกดโพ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 
พูดแล้วพูดแล้วถอยก่อน เราต้องบินต่ำเข้าไว้ แล้วซ่อมไงวะ
ก็ลงไปเอา engineer ไปซ่อมจอดแล้วเอา engineer ซ่อมอ่ะได้เอา engineer มา
มันบอกว่าเลขสี่
เอาเนี่ยมาซ่อมเลย
อ๋อ ทำไมฮอมาขับ
ซ่อมไปทีหนึ่ง
เออเออว่ะ
อย่างนั้น
เฮ้ยซ่อมมาเหรอใช่เหรอไป
เนี่ยเลือดเต็มมาเนี่ย อุ้ยชิวบินเฉียดน่ากลัวจัด
โอ้ยเหี้ยรถรถ
เต้เต้กดตัวอี มันจะเป็นมุม
เฮ้ย
อีกมุมมองหนึงเว้ย
เป็นไงพอได้ไหม
ใช่เหรอ
เฮ้ยเริ่มเข้าว่ะเริ่ม
ไอ้แต่เร็วไป
กดอีอ่ะ
เฮ้ยเริ่มเข้ามือว่ะ
เร่งน้อยไป เร่งน้อยไปนิดหน่อยมันเร็วไป
มีมุมมองนี้
เมื่อกี้ผมได้ยินว่าตัวพี่เฉยเลย
เห็นไหมไหมน่ะ
ซีกดซี
แต่มันยิงไม่ได้นะขับเมื่อกี้
มุมมองนี้มันดูยากไง กดซีมันนั่นนี่กว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วกดพูดตอนมันขึ้น incoming อ่ะถ้าเราก็เฉยไปไม่เป็นไรอ่ะ
กดพูดตอน กดตัวอะไรนะ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
มันจะขึ้นมาแล้วกดใช่ไหม
เอาเอาเอา
ตอนนี้
หายแล้ว
อย่าลงลงไอ้สัตว์
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยโอ้โหคมยาไม่ได้ให้ดูเลยอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากเห็นคมยาเล่นนั้นเนี่ย
เริ่ม เริ่มเริ่มจับทางได้ว่ะ
มันต้องล็อกมันต้องให้คนที่สองล็อก
เจ็ดไม่เฉียดหัวไปเลย
เอายิงได้ไหมคุณยู
ได้ได้ถ้าถ้าเราวิ่งประมาณนี้ได้อยู่
ถ้าเกิดวิ่งช้าระวังโดน อาร์ พี จี ฝอยนะดอกเดียวร่วงนะ
ใช่มันมันมีนี่กันอยู่ เร็วเกินมันยิงไม่ได้เร็วเกินมันจะยิงไงอะ
เออ
เออเข้าใจอยู่เอา
บินโฉบไปโฉบมา
เออ
ผมผมเคยนะเอาขึ้นปุ๊บ
ประมาณนี้พอได้เนาะ
บินแต่ช้าปุ๊บแม่ง อาร์ พี จี ฝอยเลยทีเดียวร่วงเลยแม่ง
ไอ้ก็ช้าแหละแต่มันไม่ได้แบบว่าช้าขนาดนั้นไง
อืม
แต่มันบินช้าอันนี้มันเสี่ยง เอารีบยึดรีบยึด ขอตีอ้อมก่อน
ตายไอ้สัตว์โอ้ย
เองก็จะตายไอ้เหี้ยเพื่อนหนีเลยอะ
เฮ้ยมีรถมาคุณยูมีรถมา
เฮ้ยซ่อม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 เฮ้ยซ่อมซ่อมกัน
หนีหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ปล่อยแฟร์
โอ้ย
ของแฟนของคุณพยากดอะไรกดอีป่ะ
กดเลขสามครับ
คิวมันก็คิว
ชิบหายชิบหายชิบหายมีคนล็อกมีคนล็อก
โอ้ยรถถังแม่ง hardcore ใช่ไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณยูยิงมัน
ครับ
ข้างล่างเนี่ย
เฮีย
เนี่ย
ว้า
โอ้โหไม่เห็นจริงเหรอ
เฮ้มันยิงไม่ได้มันอยู่ไอ้นี่มันหันไปไม่ถึง ไม่ได้หันได้สามร้อยหกสิบองศาข้างล่างอ่ะ ปืนมันอ่ะ
ว้าว แม่งเอ้ย
อ๋อเป็นแล้ว
ปืนมันหันลงมันมันหันใต้โต๊ะใต้ท้องไม่ได้
เหรอ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ใช่มันมันมันถึงบอกมันหันมันหันแบบมันหันเต็มที่สามร้อยหกสิบองศาไม่ได้เห็นมันมุมมองมันเห็นแค่ตรงข้างหน้ากับข้างๆนิดเดียวเอง
เฮ้ยแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันกลับลงไปทำไม
คืออะไรกันดูไปทางลงไปได้กูเลยลงไปเอาไม่ใช่ลงไปเหวด้วย
เหี้ย
คือมันยังวะ
แม่งพุ่งลงเหวไปเลยนะ คนอยู่นี่
เออตาย ไอ้เหี้ยเครื่องบินฝั่งไหน
ฮอมีแล้วปืนกล missile แล้วเลยเหรอ ไปดูฮอเนี่ย
มันล็อกเฉยๆเลยไม่ incoming เลย
ไม่รู้ปล่อยไปก่อนเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่มีอันเนี้ยไม่มีการอันนี้ไง
โอ้ เหี้ย
เออเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยฮอหายแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อไม่เป็นไรเครื่องบินเจ็ตมันยาวนานนะ
หมดดูในเอมันมีคนอยู่ในเอน่ะ
ใช่ เห็นไหมน่ะตรงนั้นน่ะ
ตายตายโอ้โหแล้วมัน
เออทำไมทำไมฮอฮอเอียง
รีบไปแล้วดิ
เฮ้ย
ข้างวะเนี่ย
เมื่อฮอใครสายวะ
ฮอเอียง
เห็นไหมน่ะมันไปนู่นเอ้าหูเหี้ย
โอ้โห
มันมันจอดนิ่งไม่ได้
โดนอาร์ พี จี มันล็อก
เอาใครแย่งเจ็ตกูวะไอ้สัตว์
ผมจอดที่คุณยิงกันแหละเดี๋ยวผมผมว่าผมวิ่งยิงดีกว่าวะ
เอาทำไมฮอเหลือแต่ซากเรา
เออมันวิ่งวิ่งไปเลยเดี๋ยวมันมาหันยิงเอง
ถ้ามาจอดนิ่งๆอย่างงี้ไม่ได้เว้ย
เฮ้ยทำจัดทำจัดทำจัด
เออดีดี หน่วย หน่วยหนุมานวานอน
หน่วยหนุมานจัด
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เออเอามึงล่วงมาเลยตรงนี้เต้
โอ้ กูปักเลยสัตว์
ปักหน่อยปักหน่อยเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอ้ยได้อยู่
เออปังนะ
ได้อยู่ได้อยู่
เกือบหลับแต่กลับมาได้เกือบหลับแต่กลับมาได้กูบอกเลย
เอาไป
ไหนมี ใครใครมีจุดเกิดอะผมรีให้
อ่า อันนี้
ใครใครระเบิดระเบิดต้นระเบิดต้นไม้เอาถึงยังวะระเบิดต้นไม้พี่ใหม่
ไม่มึงรอมันรีก่อนมึงอยู่ไปที่นี้ก่อน
โอเค
รอมันรีก่อน
เอาปะ เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเกือบล่วง ไปรถถัง เออหาย
เฮ้ยจะมาแล้ว
เล่นสไนสอง
เฮ้ย
ไม่ตายวะ
มันปีไม่ได้วะพี่พี่มีใครบิโลปะล่างตั้งโลหน่อยดิ
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยไอ้เหี้ยบนเนี่ย
เหี้ย
เร็วๆพี่เร็วๆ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 เร็วเร็วๆ
พวกมึงรีบไปเลยมีคนจับตาอยู่
เอาปิปัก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  เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยกูเพิ่งเห็นว่าเราไม่เสียจุดแค่หรอ
เอ้ยเฮ้ยมีคนส่องมีคนส่องไอ้เหี้ย
คนสอง
ยังมีคนสอง
เอ้าเหี้ยไปถึง
เฮียรอเลือดดีก่อน
ไปถึงไม่ถึงอ่าอย่าอย่ามาอย่ามา
เหี้ยเตะ
ได้ไหมนะ ไอ้เหี้ยโคตรขี้ขลาดเลยพวกกูเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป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 
มาเกิดเอาจุดเกิดหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ตอนนี้กำลังรอ
มามาปักจุดเกิดหน่อย
ติดคอมแบทติดคอมแบทพี่พี่มองกันมองกันมา
คุณนมตายไปก่อน ผมไม่ต้องช่วยพวกนี้ก่อนวะ
ตอนนี้มาติดคอมแบทอยู่อะ มาติดคอมแบทอยู่พี่อยู่
ซึ่งมันโดนรถถังยิง
คนนั้นเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วกูทำ
สวยสวย
เฮ้ยไปไหนบอกกันเนี่ย
อะไรใครเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยไปไป
ถึงอย่างวะ
แล้วกูแล้วกูทำอะไรใครวะน่ะ
ถึงถึงถึงแล้ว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  เอ้ยมาแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยววางนี่ให้
เอาเดี๋ยววะ
เออ เมาส์กูแม่งไม่ค่อยจะหันเลย
เฮ้ยระเบิดไอ้ต้นไม้ทีนี้พี่แม่งบังตีนบัง
จะระเบิดยังไงวะ
เฮ้ยระเบิดแม่งซีโฟ
<laughs>
เออ
อ๋อใครใครล้มอ่ะ
เอาใครเป็นไรวะ
อ้าวเออ
เดีย
แล้วก็
แม่งตัวจีน
แล้วก็ล้มล้มเงียบๆไปนะ
มาเป็นคันเลยคุณด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ามันมีเกิดมาอีกโหไอ้เหี้ยมันมีคนเฝ้าตลอดเลยว่ะบีเนี่ย
เฮ้ยรถเขาของเราอยู่เลย
แต่แล้วแต่ผมแปะซีโฟ
รอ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 ยิงพวกนั้น ข้างหลัง
เอาไม่พังเหรอวะ ไปหรือว่ามันเตะไม่ถึงวะ อ้าวแตกแล้วเหรอ เอ มีคนยิงกับไปจีมา
ตรงม้าเขียวเยอะตรงม้าเขียวเยอะ
เอ
ไปดักไปผมมองอยู่ผมมองอยู่
เอ
กูดูฝั่งนี้ฮะ ดูตรงข้างบนไว้อะอยากให้มันลงมายิง
อ่า
ข้างบนกับใต้ตีนอะ
ดูเลย
เฮ้ยคุณโอ้โหมีคนมีคนขึ้นมาเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แหละ
ตรงไหนมาวะ
เฮ้ยรอดักอยู่ดักอยู่ระเบิดดักอยู่เฮ้ยตายตายไอ้สัตว์
โอเคสวย
เออสวย เดี๋ยวยึดบีให้ เดี๋ยวมันมาเกิดไม่ได้แล้วบีอะ
ว่าแต่ผมกลับไปก่อน ค่อยๆช่วยไป
ไปหลัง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 เข้าหลังเข้า
ฟังไหนวะ
หลังเข้าแล้วหลังเข้าแล้ว
ไม่เห็นนะ
เออเพื่อนมาเกิดบีได้แล้วไอ้เหี้ยดันมาหน่อย
พยายามดันอยู่นี่
ไม่ไม่ได้จัดมาไง ยึดบีให้เราจะได้มาเกิดฝั่งนี้ก็ได้
ไอ้พวกนี้มันดันไม่ได้เลย
ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งเดินมาเจอพอดีไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยพวกนี้มันดันโหดมาก เอ๊ะ ไอ้เหี้ยนักนี่มันนักรบมุมตึก เฮ้ยคนอยู่นั่นน่ะ
โทษจุดตึกนะ
ใช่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 มีมีมี ตายไหม
ตายตายหนึ่งตายตายหนึ่ง
มีคนหนึ่งอยู่เนี่ย
ตายอีกหนึ่ง
นี่เนี่ยตัวเนี้ย
อีกตัวหนึ่งอยู่นี่
เออถึงวิเนี่ยปาระเบิดเนี่ย เอาถึงเฉยว่ะ
ตายไหม
ตายตายแต่ไม่รู้ว่าจุดเกิดมันพังด้วยหรือเปล่านะมันเกิดตรงนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยตรงจุดนั้นมันมีคนเกิดอยู่อะไอ้เหี้ยฝั่งนั้นอะมันคือคนติดมา
มีดิ แต่กูไปแถวนั้นไม่ได้ด้วย ตายตายสอง
ตายตายแล้วพี่ตาย
ไอ้บนหลังคาเอเนี่ยมัน แม่งมันปักจุดเกิดไว้แน่เลย
พี่ซับไอ้ตึกนั้นมันมีจุดเกิดอยู่มีจุดเกิดอยู่
จะซ้ำยังไงวะเนี่ยมองไม่เห็นจุดเกิดมันอะ
เนี่ยเนี่ยยิงยิงตึกเนี่ยตึกเนี่ย
โอ้โห เหี้ยรถถัง
ตรงตึกเอมันเคลียร์ออกไม่ได้น่ะ
เนี่ยรถถังมันเนี่ยแม่งทำอะไรไม่ได้วะ
มันอยู่เยอะวะ
ลืมเอา engineer มาอีก
เนี่ยมันมีคนกลางโลกมาแถวๆนี้
โอ้ยวิวเชื่อเชื่อมหน่อยเย้ยไม่เห็นวะ
อ๋อตัวอะไรวะน่ะ
ลมมันยิง ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไอ้สัตว์กดระเบิด
เออบนดาดฟ้าเฮ้ย ตายละ
มีอีกตัวนะมีอีกตัวนะเห็นอยู่
เหรอ
ใช่ใช่
แต่แต่มุมผมมองไม่เห็นอ่ะเฮ้ยตอนนี้ ตายละ
โอ้ยเชี่ยสไนพี่สไนอยู่ตึกซ้าย
โลแป๊บนึง เฮ้ยมีบันไดเด้งว่ะ
อุ้ยโอ้โหแม่ง เหี้ยแม่งเอ้ยไอ้สัตว์
ตาย
เห็นกูเฉย
กูก็ตายเหมือนกัน
ปวดแขนจังวะ
โอ้มันดันรถถังไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
อุ้ยโอ้
รถถังมันสองสามคันเลย
แม่งเอาไปตีผม
เอ้าไม่ใช่เกิดว่าเกิดแล้วตายเองเลย
เฮ้ยอ่ะมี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 จุดอยู่
เกิดแล้วตายเองเลย จะอยู่ช่วย
แม่งโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์ มันเองรอเลยไอ้เหี้ยเหี้ย
เออมันมีคนเล็งรอเอาเลยนะนี่
รอยรถถังมันระเบิดละ หรือเปล่า
เออ
โอ้ไอ้ที่นี่อีกแล้วไอ้สัตว์
เอา
แม่งเอาไปตีมันโกงแต่วะ
ยิงโดนตัวถึงจะตายต้องโดนตัวจริงจังเลย
โหโดนไปยิงให้ยิงโดนตัวกูเลยเหรอ
อ๋อ
ต้องอัดตัวจริงจังเลยไม่งั้นไม่ไม่เจ็บหรอก
อ๋อเปลี่ยนจุดดีกว่าเฮีย
เดี๋ยวนะกูช่วยฟรีก่อนดิ
เออผมอยากผมช่วยซีดีกว่าไปเดี๋ยวมันตายไปอยู่ผมยาวดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องช่วยซีก่อน งั้นเพื่อนมันดันมาไม่ได้ไว้ตรงนี้เล่นไม่ได้เลย
ใช่
เล่นแถวๆนั้นไปก่อนก็ได้ ตาเกิดด้วย
มามารีบมา
เอ๊ะโดนวะ
กินคอมแบทอยู่ มาละ
ไปจุดเกิดด้วย ไม่ไม่ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
ไม่มี
ซุ่มยิงไอ้สัตว์หน่วยซุ่มยิง
หน่วยซุ่มยิงชัดๆเดี๋ยววิ่งกันเยอะแยะเลย
สีแม่งโคตรเยอะเลย
โอ้ยตาย
ตายมาเกิดเลย
เดี๋ยววิ่งไปยังวะ เออ ฝั่งเรายังโดนอีก็ดีอยู่เลย โอ้ยมีคนเล็งมีคนเล็ง
ไม่โดนไอ้นี่ยิง
โอเค
ตัดรถถังไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
ขนาดว่าเรามายิงช่วยมันนะเนี่ย
แม่งไอ้เหี้ยไปจีนี่อีกแล้วไอ้สัตว์
ยิงไล่รถถังออกไปให้แล้ว
โอ้เยอะ เดี๋ยวก่อน
อุ้ยเกือบ
เอาดิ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 
เอ้ยเอ้ย สัตว์แม่งมีคนปาระเบิดมันย้อนไปเลย
แต่ฟรีก็โดน
โอ้ยโอ้โหมันออกจากมุมไอ้เหี้ยแม่งเลยโหลดไม่เสร็จ กูอย่าอย่าบังอย่าบังอย่าบัง
ดูอยู่มีคนมามีคนมา
เฮ้ยรถถังมันแตกแล้ว
มีคันหนึ่งอะ
ยิงคนก่อน
เยอะแม่งสัตว์แม่งออกไปโหลด
โดนยึดทุกที่เลย
โอ้ไม่พังไอ้เหี้ยแม่งโหลดอยู่ ไอ พี จี ไม่
เออ ผมไปทางอื่นก่อน
อัด อาร์ พี จี ให้เต็มแม็กก่อนแม่งถ้า อาร์ พี จี กระสุนเต็มแล้วมันตายไปแล้ว
นะครับไม่เข็ดไอ้สัตว์มาดิ
ยิงเป็นเพลินตรงนี้คุณพญา หวานเจี๊ยบ
มีคนเล็งคนเนี่ย
เฮ้ยมีคนขึ้นมาเหรอทำไมยิงผมได้วะ
ไม่ไม่ยิงตายละ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันพังไปแล้วมันเกาะไม่ได้
เออ
นี่นี่นี่ หลังรถหลังรถหลังรถ
ผมลงไปไหม
เออไอสัตว์รถถังเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว อุ้ยเหี้ยวิ่งมาเต็มเลย